เหมือนเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้อยากจะได้จริงๆเลยสำหรับแดนนี่โอโมตอนนี้ครับโอ้โหมีรายงานข่าวล่าสุดนะครับบอกว่าเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้พร้อมดึงเขามาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแบบจริงจัง อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนซิตี้จะกลับมายกระดับไล่ล่าตัวแดนนี่โอโมอีกครั้งในช่วงกลางปี 2024 เพราะเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ไลป์ซิกจะยอมรับฟังข้อเสนอนะครับ แดนนี่โอโมเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมของไลป์ซิกที่ถูกทับทามตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแหละแต่ว่าทางไลป์ซิกไม่ต้องการขายตัวหลักเพิ่มอีกแล้วนะครับหลังจากเสียคริสโตเฟอร์เอ็นคูไปให้เชลซีโดมินิกโซบอสไลไปให้ลิเวอร์พูลแล้วก็ยอสโกกัวเดียไปให้แมนซิตี้ครับออกไปหมดเลย แล้วทางไลป์ซิกเองก็จะไม่พิจารณาขายโอโมในช่วงกลางฤดูกาลนี้หรือว่าตลาดซื้อขายมกราคมเพราะต้องการแข่งขันกับบาเยิร์นมิวนิกบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้างยาในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับยังก็ตามในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าเชื่อว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไลป์ซิกจะยอมรับฟังข้อเสนอสำหรับแดนนี่โอโมที่มีสัญญาอยู่กับสโมสรจนถึงปี 2027 เป็นสัญญาฉบับใหม่ที่เพิ่งเซ็นกันไปเมื่อเดือนมิถุนายนด้วยนะครับ สำหรับปีกวัย 25 ปีอย่างแดนนี่โอโมเนี่ยซัลโวไปแล้ว 5 ประตูกับ1 แอสซิสต์จาก 4 เกมแรกของฤดูกาลใหม่นี้ 2023-2024 ก่อนโชคร้ายบาดเจ็บหัวเข่า นอกจากแมนซิตี้ที่ให้ความสนใจในตัวแดนนี่โอโมแล้วนะครับยังมีอาร์เซนอลกับเชลซีที่จับตามองตาไม่กระพริบเลยนะครับขณะที่บาร์ซ่าสถานะการเงินเป็นรอง 3 สโมสรในพรีเมียร์อังกฤษนะครับ นั่นแหละครับก็ต้องมาตามหลายทีมจับจ้องหลายทีมให้ความสนใจในตัวแดนนี่โอโมนะครับโอ้โห กลายเป็นอีกคนที่เนื้อหอมแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า 2024 นะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแดนนี่โอโมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม